นี่ครับประมาณนี้ครับผมดูให้ดู มุมสูงกันครับ สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมผมทาง ช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้านทุกท่านนะครับ เย็นนี้ก็เจอกันกับผมที่ช่อง YouTube มาร์ค ไทบ้านครับอยู่กับตัวผมเองมาร์ค ไทบ้านครับ ทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับ ที่ผมเริ่ม ทำฟาร์มเล็กๆของผมเองนะครับ ก็ไปได้หลายแล้วนะครับ ก็ทำได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับ ก็จะพามาดูมาชมกันนะครับ ทุกท่านก็จะพาเดินดู ว่าเป็นยังไงทำได้ถึงไหนแล้วยังไงนะครับ โอเคครับไปรับชมกันเลยครับไปครับ มาดูกันเลยครับทุกท่าน ก็เริ่มจากทางเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับก็ได้ทำความสะอาด ตามพื้นตามอะไรหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เก็บของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะมีชื่อ แกะไม้นะครับ หรือว่าชื่อฟาร์มติดไว้ตรงนี้ว่าพงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มนะครับทุกท่าน นี่ครับ อยากจะติดไว้ตรงนี้ เดี๋ยว ของผมก็เก็บรวมกันหมดแล้ว ของข้างหลังนี้เดี๋ยวแม่ผมทำบ้านหลังใหญ่เสร็จก็ จะเอาขึ้นไปนะครับ ก็จะไม่มีมาวางแบบนี้อีกแล้ว ส่วนโต๊ะตัวนี้ก็ว่าจะเอาไว้ นั่งเล่นนะครับ เผื่อมีใครมาชมหรือว่าตัวเองนั่งเล่นตอนเช้าตอนเย็นก็วางกันไปนะครับ นี่ครับก็ได้ทำความสะอาดข้างหลังหมดแล้ว กรงนะครับ แต่ก่อนกรงอยู่นี้หนึ่งกรงกับอยู่นี้นะครับ ตอนนี้ได้ย้ายไปเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินชมครับทุกท่าน นี่นะครับ แล้วก็ได้เอาโต๊ะหนึ่งตัวมาวางเป็นที่นั่งชม อันนี้ก็เอาไว้ดูกรงหน้านะครับ อันนี้ก็เอาไว้ดูกรงยาวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นโต๊ะเก่านะครับ ใช้งานได้อีกคง ไม่นานมากนะครับ ก็เอาไว้นั่งชมแบบนี้ครับ ก็จะนั่งชมตอนเย็นๆนะครับ หรือว่าตอนเช้าก็ จะได้ดูเพื่อผ่อนคลายนะครับกรงก็ นี่นะครับกรงยาว3ล็อกก็ได้ตั้งหันหน้า ขนานกับบ้านนะครับ แล้วก็ กรงที่ผมสั่งมาครั้งแรกนะครับ เป็นกรงใหญ่ก็ได้หันหน้าออกนะครับ เพราะว่า เอาเรียงกันไม่ได้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้กับฝั่งนั้นมันไม่มีอะไรบังครับ นกเห็นกันมันจะลบกันหมดวันครับ ไม่เอาครับ ทีแรกก็ว่าจะเอาผ้าปิดแต่ว่า ก็เลยคิดได้เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ แบบนี้มาตรฐานกว่า นี่ครับทุกท่าน แล้วก็ได้ทำความสะอาดนะครับ ถาง พวกเป็น ไม้ เป็นต้นผักเกษตรเป็นหญ้าเป็นอะไรก็ได้ถางออกเยอะพอสมควรนะครับ พอได้แล้วครับ ดูข้างหลังครับ ก็ถางออกประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ว่าจะถางไปหมดนะครับ แต่ว่า เรื่อยๆนะครับ ผมทำคนเดียวครับไม่มีใครช่วย ผมก็ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ ทำงานของตัวเองนะครับ นี่ครับ กรงผสมล็อกยาวนี่ครับ ก็เหลือ ใส่คอนนะครับคอนก็เตรียมไว้หมดแล้วนะครับ นี่คอนจะใส่แบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลือใส่ลังครับ ก็จะเอาลังไว้มุมนี้นะครับ เพราะว่าจะได้ยึดคอนสองข้างแบบนี้นะครับ จะได้ยึดแบบนี้ที่เหลือก็ สองล็อกนี้ก็เหลือใส่คอนนะครับ กับใส่ลังลังผมยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ ต้องเข้าไปในเมืองอีกครั้งนะครับ เมื่อวานนี้ไปส่งนกเจ้าคิกก็ลืมไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายมาแล้วครับ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปที่ไปส่งเจ้าคิกนะครับ ไปส่งถึงที่ นัดกันนะครับ ผมก็ออกไปจากบ้านไกลพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะตัดลงให้ชมนะครับ วันหลังนะครับ แต่ว่าเจ้าคิกไปส่งเมื่อคืนนี้แล้วนะครับ แต่อันนี้ถ่ายวันนี้ก็ลงวันนี้เลยนะครับ ก็มั่นคงนะครับ มาตรฐานครับ เหลือแค่ใส่ลังนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะได้เป็นซุ้มเล็กๆ เป็นฟาร์มเล็กๆของผมสักทีนะครับ สิ่งที่ฝัน ก็ใกล้แล้วนะครับ แล้วก็ เป็นเปนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ได้ปัดกวาดทำความสะอาดทางไปแล้วนะครับ ก็ไผ่นะครับ ก็ พ่อกับแม่ผมก็ว่าจะเอารถแมคโครมาจุกมาขุดออกนะครับ ย้ายไปปลูกที่บ่อน้ำหลังบ้านตรงนู้นนะครับ หรือว่าท่านใดมี ไอเดียหรือว่ามีประสบการณ์ที่จะทำให้ไม้ไผ่ไม่เกิด ใบขึ้นมาใหม่ก็แนะนำผมหน่อยนะครับ ก็อยากหยุดความเติบโตของมันไว้แค่นี้ก่อนนะครับกำลังดีเลยครับ ทุกท่าน นี่ครับมาดูกรงของเราต่อครับ ก็กรงยาวนี้ก็จะว่าจะเอาเป็น ใส่คำแพงนะครับ สายต่อพะเนียดไปสักหนึ่งกรง ใส่สามกุกหนึ่งกรงนะครับกรงยาว แล้วก็อีกหนึ่งกรงนี่ว่าจะหาเป็น หลิวตันนะครับ แต่ก็ต้องรอทุนก่อนนะครับ รอให้ได้ขายผลผลิต ได้แบ่งขายผลผลิตของตัวเองก่อนนะครับ ส่วนกรง ใหญ่ข้างหน้านี้ว่าจะเอาเป็น ใส่ดอลลาร์นะครับ เพราะว่า จะได้อยู่ใกล้ๆคนด้วย ส่วนดอลลาร์มันไม่ตื่นคนนะครับ ไม่กลัวแน่นอน ขนาดผมเทียบไว้ในบ้านกับตัวเมีย ยังไม่กลัวเลยครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะมาเทียบพ่อกับแม่พันธุ์แต่ละคู่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่มเทียบกันแล้ว เดี๋ยวผลผลิตจะ ช้านะครับ เดี๋ยวจะมีไม่ครบทุกอย่างนะครับ ก็ต้องใช้ผลผลิตตัวเองนะครับ ส่วนกรงนี้ก็ไม่ได้ เติมแต่งอะไรมากนะครับ ก็ใช้ผสมไปครั้งหนึ่งแล้ว ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ รอแค่พ่อกับแม่พันธุ์ให้มันพร้อมนะครับ ก็มาตรฐานครับ ที่จริงกรงนี้แบ่งเป็น2ล็อกก็ได้นะครับ แบ่งครึ่งก็ได้ แต่ว่าเอาแบบนี้ไปเลยครับกรงใหญ่ไปเลย นี่ครับ เพราะว่าความยาวมันก็พอใช้ได้อยู่นะครับ ต้องให้เท่านู้นนะครับเท่าล็อกนู้นจะพอดีมากเลยทุกท่าน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟาร์มเล็กๆของมาร์คไทบ้านนะครับดูครับ บรรยากาศก็ดีนะครับอันนี้เป็นบ้านของผมเองเดี๋ยวไว้ว่างๆจะรีวิวให้ดูนะครับทุกท่าน มันเป็นบ้านพ่อกับแม่ครับ อันนี้เป็นถนนนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ ทำฟาร์มทำอะไรเสร็จก็จะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วนะครับทีนี้ นี่ครับอันนู้นเป็นถนนเส้น บ้านน้องจิกบ้านประสุกนะครับเป็นรอยต่ออำเภอชุมพวงกับอำเภอพิมายนะครับถนนเส้นนี้ นี่ครับให้ดูโดยรอบๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่าน ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีนะครับมีโต๊ะให้นั่ง เผื่อมาชมตอนเช้าหรือตอนเย็นถ้าเป็นกลางวันก็ ตรงนั้นร่มอยู่นะครับเพราะว่ามีต้นตะขบเป็นร่มเงาอยู่ ก็ชมได้ครับทางนู้นก็ร่มก็นั่ง ชมกันได้นะครับ ก็ เตรียมไว้เผื่อมีพี่น้อง ที่รับชมผมและที่ติดตามรับชมผม ที่เป็น FC ผมเผื่อท่านใดอยากมาเยี่ยมชมกันก็จะได้มาได้นะครับ หรือว่าสั่งลูกนกแบบนี้ พอลูกนกโตไม่อยากเสียค่าส่งนะครับ เอาค่าส่งนั้นเป็นค่าน้ำมันเดินทางมารับเองแบบนี้จะได้นั่งชมด้วยกันแล้วก็จะได้พูดคุยกันนะครับ ที่ก็ยังเหลืออีกนะครับเหลือเยอะเลย ถึงกำแพงนะครับที่พ่อกับแม่ผม ถ้ากิจการ เจริญ เติบโตดีนะครับมีผลตอบรับที่ดีผมก็ จัดแน่นอนนะครับ เป็นร่องผสมยาวเลย ตอนนี้ก็มีแค่สายต่อดินสายต่อพะเนียดนกมงคลสามกุกเทพนมแค่นี้ก่อนนะครับถ้า ผลที่ตอบแทน ไปทางที่ดีนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับมี1กุก2กุก3กุก4กุกสายกุกแน่นอนแล้วก็มีสายสวยงามมีแน่นอนนะครับทุกท่าน จะจัดให้มีทุกแบบเลยนะครับดูครับเป็นที่ของเราเองนะครับ แล้วข้างหลังก็เป็นบ่อน้ำก็ดีนะครับส่วนครัวนี้จะเป็น ที่เก็บนกนะครับทุกท่าน ก็นกตัวไหนที่ขึ้นกรงเดี่ยวกลางวันก็จะเอามาห้อย ตามราวนี้ก็ได้ตามต้นไม้ก็ได้นะครับกลางคืนก็จะเก็บเข้า ในกรงในห้องครัวนี้ให้หมดนะครับ ผม จะไม่เอาอะไรไว้ในนี้นะครับจะเก็บนกเป็นที่เก็บนกแล้วก็เอาไว้นอนพักผ่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน มาเดินเล่นเดินดูครับ นี่ครับ พงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มนะครับที่นี่ ก็พอได้ไหมครับ ถึงกรงผสมจะน้อยพ่อแม่พันธุ์จะน้อยแต่ก็ วันข้างหน้าจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับทุกท่าน นี่ครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับ ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ ที่พงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มเองนะครับ ที่นี่ บรรยากาศดีครับนี่ครับบรรยากาศตอนนี้6:30ก็พอดีเลยนะครับ นั่งชมบรรยากาศชิวๆถ้ามีนกอยู่ในกรงผสมครบทุกกรงก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากเลยครับ จะได้นั่งชมกรงหน้านี้ เอาเป็นเจ้าดอลลาร์นะครับ อยู่ใกล้คนได้ก็จะได้ แต่ว่าพ่อพันธุ์ที่บ้านผมตอนนี้ที่มีก็ใกล้คนได้ทุกตัวนะครับ จับได้ทุกตัว เชื่องทุกตัวครับ ตอนนี้มีดอลลาร์คำแพงมงคล จับได้หมดทุกตัวครับ ถึงจะมีน้อยแต่ก็คุณภาพทุกตัวนะครับ แล้วผมก็จะ ทำคลิป ที่ตามที่มี หลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ เรื่องอะไร อยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผมจะจัดให้ครับ ผมบอกเลย ก็มี น้องๆรุ่นหลังจากผมนะครับ มือใหม่แห่งวงการนกเขาก็ได้สอบถามกันเข้ามานะครับ พี่ทำยังไงทำไมนกพี่ถึงคึกทุกตัวเลย ก็มีเทคนิคมีสูตรอยู่นะครับ เดี๋ยวผม จะมา ทำให้ชมนะครับทำคลิปให้ชม แต่ว่าช่วงนี้ก็ ชมการทำฟาร์มไปก่อนนะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันผมว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับพงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มของผมนะครับ ก็ ผสมเท่าตามเท่าที่เรามีก่อนนะครับ ก็ ยังไม่รีบร้อนนะครับทุกท่าน แต่ก็อยากมีครบทุกอย่างอยู่นะครับ แต่ก็รอดูผลตอบรับที่ได้นะครับ ถ้า มีคนสนใจลูกท่านใด สนใจลูกนกจากพงษ์พิสุทธิ์ฟาร์มก็เตรียมไว้เลยนะครับ เตรียมเงินไว้รอเลย อีกไม่นานเกินรอนะครับ ราคาก็ ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ก็ปานกลางนะครับ ก็สามารถซื้อได้ทุกคนนะครับ สินค้าคุณภาพนะครับที่นี่ โอเคครับ วันนี้ก็จะมา ให้ชมประมาณนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เตรียมรับชมได้อีกหนึ่งคลิปนะครับพรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ ต่อจากนั้นก็จะจัดให้นะครับสำหรับคลิปที่หลายท่านมีคำถามเข้ามาแบบไหนก็จะอธิบายให้นะครับ เท่าที่ผมรู้นะครับ ผมไม่ใช่อาจารย์นะครับ <coughs> บอกไปเท่าที่ผมรู้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับผมดูให้ดู มุมสูงกันครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มาไทยบ้านได้ทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ฟาร์มนกเขาเล็กๆของมาไทยบ้านด้วยครับ ชื่อว่าพงษ์วิสุทธิ์ฟาร์มครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ